สวัสดีครับ ผมเด็กชายภานุพงษ์ ราชบำเพ็ง สไปค์ครับ
หนูเด็กหญิงศิริกรณภัทร ซิมค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่อนุสรณ์สถานศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
บ้านพันชนะ ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาศึกษาประวัติของพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
และประวัติอำเภอด่านขุนทด
รวมทั้งประวัติของพ่อขุนทดครับ
จะเป็นยังไงบ้างตามพวกเรามาเลยค่ะ พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน ห้า ปีขาล พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บิดาเป็นชาวจีนชื่อ นายไหฮอง มารดาเป็นคนไทย ชื่อ นางนกเอี้ยง เข้ารับราชการในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีความดีความชอบ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัศ พม่ายกกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาใกล้แตก ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกไทยจีน ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไป ได้รวบรวมคนไทยที่เมืองจันทบุรี ยกเข้าตีกรุงธนบุรีและค่ายโพธิ์สามต้นคืนจากพม่า เป็นเอกราชอีกครั้ง ได้ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ครองกรุงธนบุรี วันที่ ยี่สิบแปด ธันวา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ
ตำนานเล่าขาน ฤดูแล้งปีชวด พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพปราบชุมนุมเจ้าพิมาย เจ้าพิมายทราบข่าว ได้ให้พระยาศรีสุริยวงศ์ พระยามหามนตรี และหม่องยาชาวพม่า นำทัพจากเมืองพิมายตั้งค่ายอยู่ณบ้านจอหอ ให้พระยาวรวงศาธิราช ยกกองทัพตั้งค่ายรับอยู่ณด่านขุนทด และค่ายย่อยอยู่ณบ้านพันชนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพถึงบ้านมะเริง เห็นม้าของตนมีความเริงศึก ได้ตั้งชื่อบ้านนี้ว่าบ้านม้าเริง หรือมะเริง แล้วยกทัพเก็บเสบียงรบได้ชัยชนะ ตั้งชื่อบ้านนี้ว่า ฟันชนะลาว หรือบ้านเก่า ได้จับผู้นำเพื่อสำเร็จโทษ ทราบว่าไม่ใช่ทหารเจ้าพิมาย จึงยกโทษ จ่งคอไว้ไม่ฟันคอ และได้ยกทัพลงมาทุ่งนาทิศตะวันตก บ้านพันชนะ ทหารเจ้าพิมายออกสู้รบ สมเด็จพระเจ้าตากสินใช้ดาบฟันศัตรู ได้ชัยชนะ ตั้งชื่อบ้านนี้ว่า บ้านฟันชนะไทย หรือบ้านพันชนะ ทหารเจ้าพิมายหนีไปที่หนองน้ำกลางป่า จึงยกทัพตามมาตี หรือหนองตามมาตี และดำรัสให้พระราชวรินทร์และพระมหามนตรี ยกทัพเข้าตีด่านขุนทด พระองค์เสด็จยกทัพหลวง เข้าด่านประคำ ด่านโกงกาง ด่านจาก เข้าตีด่านจอหอ รบได้ชัยชนะ จับพระยาทั้งสามได้ ดำรัสให้ประหารชีวิต และยกทัพเข้าเมืองนครราชสีมา และต่อมาทรงรวบรวมประเทศไทยให้เป็นปึกแผ่นมาจนทุกวันนี้
ประวัติอำเภอด่านขุนทด จากการศึกษาหลักฐานเอกสารและสอบถามผู้รู้ ทำให้ได้รู้ว่า ประวัติความเป็นมาของอำเภอด่านขุนทด มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอำเภอพันชนะ กล่าวคือ ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ สิบแปด หน้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า วันที่ หก ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่าวว่า ด้วยข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครราชสีมา มี มีใบบอกที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ลงวันที่ สิบสอง สิงหาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาว่าได้จัดตั้งอำเภอพันชนะ เมืองนครราชสีมาขึ้นอีกอำเภอหนึ่ง และได้จัดให้หลวงพิชัยสงครามพล ปลัดอำเภอเมืองนางรอง รับราชการแทนนายอำเภอพันชนะ แต่วันที่ สาม กรกฎาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว และในราชกิจจานุเบกษาเล่ม สามสิบเอ็ด หน้า เก้าร้อยสามสิบ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวว่า อำเภอพันชนะ เมืองนครราชสีมา ได้ความตามหนังสือพระราชพงศาวดารว่า เมื่อปีชวด จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ครั้งกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ได้เสด็จยกทัพขึ้นไปรบเจ้าพิมาย ตีด่านขุนทดได้เป็นที่แรก ด่านขุนทดนี้อยู่ในท้องที่อำเภอพันชนะนี่เอง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่ออำเภอพันชนะเรียกต่อไปว่า อำเภอด่านขุนทดอำเภอหนึ่ง
ประวัติพ่อขุนทด ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พ่อขุนทดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายด่านแขวงสันเทีย มณฑลนครราชสีมา พ่อขุนทดเป็นนักรบที่กล้าหาญและเป็นนักปกครองที่มองการไกล เป็นวีรบุรุษที่ชนรุ่นหลังควรถือเป็นแบบอย่าง มีตำนานเล่าขานว่าสมัยพระเจ้าตากปราบชุมนุมต่างๆ ที่พิมายมีชุมเชื้อสายมาจากอยุธยา มีเชื้อเจ้าเอกทัต พระเจ้าตากมีคำสั่งให้พระมหามนตรีหรือรัชกาลที่หนึ่ง และน้องชายพระราชวรินทร์หรือสมเด็จวังหน้า ก่อนเข้าพิมายมาเจอกองกำลังประมาณสองร้อยเป็นด่านสกัดด่านแรก ในป่าที่ไม่มีชื่อเรียก ทหารพระมหามนตรีมีสามหมื่นนาย มองเห็นว่าคนไทยด้วยกันไม่อยากประหาร จึงส่งคนไปเจรจาก่อน ถ้าไม่ยอมเข้าด้วยจะฆ่าเสีย ส่วนฝ่ายนายทหารที่นำกำลังมาสกัด นั้นนามว่าขุนทด ได้รับคำสั่งมาชะลอเวลาเพื่อทางเมืองพิมายจะตั้งกำลังป้องกันเมืองพิมาย พระมหามนตรีส่งคนไปเจรจา ขุนทดไม่ยอมเข้าด้วย ขุนทดบอกว่าข้าพเจ้าขอมีนายเดียว เราจะขอสู้ตายอยู่ตรงนี้ จงข้ามศพเราเสียเถิด ทหารทั้งสองร้อยนายก็ส่งเสียงรับกันทุกคน ทหารทั้งสองร้อยนายนั้นเป็นทหารม้าทั้งหมด เสียชีวิตในการรบทุกคน แต่จับขุนทดไว้ เพราะท่านมหามนตรีชอบใจขุนทดมาก จึงรับสั่งให้ขุนทดเข้าร่วมกู้ชาติด้วย ขุนทดก็ให้คำตอบเหมือนเดิม สุดท้ายจึงทำพิธีประหารชีวิตให้เกียรตินักรบกล้า ชาวบ้านที่เป็นกองเสบียงให้กับทัพขุนทด ให้ตั้งบ้านเรือนที่นี่ ตั้งศาลให้กับทหารม้าผู้กล้า และตั้งชื่อบ้านนี้ว่า บ้านด่านขุนทด
ที่นี่ด่านขุนทด เฮ้